ศิลปินฝ่ายหญิงชุดแรกที่ออกไปไร่รำครับ นำทีมโดยนะฮะนางเอกน้ำเพชร พรทวีครับ น้องพีริยาพรทวีครับ คนที่สามนะฮะ น้องหมวยพรทวีครับ คนที่สี่นะฮะน้องแอนแอน พรทวีครับ คนที่ห้า น้องแต้วพรทวีจ้า ความยิ่งใหญ่อลังการสวยหรูโออา ระบบเสียงสีแสงเวทีอลังการในขณะนี้ครับท่านผู้ชมได้ชมอยู่วันชัยไรแอนด์ซาว และสุดยอดเครื่องมอนวงใหญ่ครับใครๆก็รู้จัก สายชนบัญชามิตรสัมพันธ์แชมป์เครื่องมอนปี สองพันสี่ จากจังหวัดสิงห์บุรีครับ และที่จะขาดไม่ได้นะงานคืนนี้กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คณะกรรมการครับ และพร้อมด้วยคณะแม่ครัวอาหารหวานข้าวลิ้นดูปูเสือครบครันทีเดียว ศิลปินฝ่ายชายท่านแรกครับพระเอกคอนเสิร์ตครับเบิร์ดคมคายลูกพ่อขุนครับ คนที่สองนะฮะ พระเอกวัยใสครับน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ คนที่สามครับน้องฟุกเหินฟ้า คนที่สี่ครับหลานชายคนราชน้องแบงค์นพพลหลานชายพรเทพพรทวีครับ และคนที่ห้าครับ ดาวตลกไวยอ้อนถาวรพรทวีหลานชายพรเทพพรทวีจ้า เออ อยากรู้ความเคลื่อนไหวครับทีมงานของพระเอกปริยามหาบริกิติมศักดิ์พรเทพพรทวี หรือว่าลิเกคณะลูกชายนะครับฝากไว้ด้วยครับ พระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวีลิเกพ่อลิเกลูกนะครับ ไปที่ช่องบ้านพรทวีได้นะฮะ เราจะได้รู้ว่า เราเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง จากใกล้จากไกลนะฮะ รับรองครับราคาย่อมเยาวไปกันเองทั้งพรเทพทั้งนฤพลนะฮะ ชาจ้า ความเร้าใจนะครับความยิ่งใหญ่ความอลังการ เริ่มเลยจ้า วันนี้ขาดก็ไม่ได้นะครับศิลปินจากสิงห์บุรีอีกท่านหนึ่งนะฮะ ดาวตลกคุณนายแบบครับแอบดังจัก ดาวตลกวัยรุ่นมีคุณภาพฝากไปด้วยนะครับ น้องเอ็มดวงเทพพรทวี และพระเอกที่พวกคุณท่านถามหาทุกงานครับพระเอกอัศวินลูกแหววก็มาจาก เออ จ้ะ อ่ะ ห้าคนรู้เลยนะว่าคนไหนเอวไวที่สุดนะครับตอนนี้ ห้าร้านทองแม่กิมลีตอนนี้มีคุณภาพจากจังหวัดสิงห์บุรีอุปการะและสนับสนุนนะครับ มันนี่ผับยุบปรับปรุงใหม่มีชูไม่มีชาร์จครับ ยิ่งใจให้มันนี่ก็อย่าลืมไปเยี่ยมเยือนนะฮะ ราคาเป็นร้อยครับความสุขเป็นหมื่น ขอบคุณพี่น้องนะฮะจากกรุงเทพพระมหานครนะครับ นะคุณพี่เล็กนะฮะและพร้อมด้วยแม่อินแล้วก็พร้อมด้วยพี่น้องจากสุพรรณบุรีสิงห์บุรีลพบุรีสระบุรีครับ จากชัยนาทก็มีมานะฮะคืนนี้ กราบขอบคุณเสียงตบมือครับ ปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัย มาตรฐานลิเกไทยจากร่วมแม่น้ำน้อย ลูกหลานคณะจันทร์หน่วยเขี้ยว วีรชนคนกล้าแห่งค่ายบางระจัน พระเอกปริญญามหาบัณฑิตกิติมศักดิ์พรเทพพรทวี ภูมิใจจัดเสนอ ร่วมด้วยเวทียิ่งใหญ่อลังการ เสียงสีแสงสวยหรูดูทันสมัย อาจารย์วันชัยไรเอ็นซาว สุดยอดเครื่องมอญวงใหญ่มีตั้งแต่สี่โค้งถึงยี่สิบโค้งแชมป์เครื่องมอญจากจังหวัดสิงห์บุรี ทีมงานของสายชนบัญชามิตรสัมพันธ์ลงวาออกแขกจ่ายแจกผู้แสดงตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับท่าน
ศิลปินลงไปบอกบุญกับท่านด้านล่างนะฮะ คืนสุดท้ายปลายบุญนะฮะงานประจำปีปิดทองไหว้พระกราบนมัสการขอพรหลวงพ่อลำหลวงพ่อประทุมที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดบ้านลำ นะครับปัจจัยในกระเป๋าของท่านหรือมากหรือน้อยไม่เป็นไรนะฮะแล้วแต่กำลังศรัทธาครับควักขึ้นมายกขึ้นจบอธิษฐานนึกหนึ่งพ่อนึกถึงบารมีของหลวงพ่อประทุมที่ศักดิ์สิทธิ์นึกถึงสิ่งดีๆเพื่อตัวท่านเองและครอบครัวของท่านหย่อนปัจจัยใส่ขันเงินนะฮะได้มากหรือน้อยเราถวายไว้วัด